ตามเราเข้าสู่เทปนะแพรก่อนที่เราจะไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกันกับแพลวอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานมาก วันนี้แพลวก็จะมารีวิวกันแดดศรีจันทร์นะคะ นี่มีคนถามแพลวเข้ามาเยอะเลยว่าเป็นสิวต้องใช้กันแดดอะไรนะคะ แพลวแนะนำนี่กันแดดศรีจันทร์เลยนะคะ ตัวนี้ราคาไม่เกิน200 บาท แล้วเป็นกันแดดที่แพลวชอบมาก เดี๋ยวเรามาทาแล้วก็มาดูเนื้อกันเลยนะทุกคน ก่อนอื่นเราก็จะทำการเก็บผมของเราก่อนนะคะ นี่เราก็จะมาทากันเลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นกันแดดที่แพลวชอบมากอะรู้สึกว่าเหมาะสำหรับคนที่หน้ามันเนื้อบางเบาแล้วก็ซึมง่ายมาก นี่ให้ดูเนื้อกันก่อนนะคะ ปกติกันแดดเขาให้ใช้2ข้อมือเนาะ ทาหน้าก็บีบลงไปแบบนี้เลย เนื้อก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทาหน้ากันเลย นี่ นี่ทุกคนจะเห็นว่าเนื้อกันแดดแบบซึมเข้าไปในผิวแพรแบบเร็วมาก แล้วก็มีความรู้สึกบางเบาหน้า เป็นครีมกันแดดที่แบบแพรชอบมากทุกคน แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย แล้วก็หน้าเป็นสิวนะคะ แพรแนะนำเลยกันแดดศรีจันทร์ตัวนี้นะคะ สีเขียว ราคาไม่เกิน200 บาท ถ้าแพรจำไม่ผิด ราคา159 บาทนะคะ ตัวนี้ขนาด 15 ml สำหรับส่วนตัวแพรแล้วแพรใช้ได้นานนะ 3 อาทิตย์กว่า เกือบ 4 อาทิตย์อะ เกือบ 1 เดือนนะทุกคน เดี๋ยวเราก็รอกันแดดเสร็จตัวแล้วเราก็จะมาทาแป้งแต่งหน้ากันนะคะ อ๋อ ลืมบอกไปนะคะทุกคน หลังจากที่เรารอกันแดดเสร็จตัวนะคะ เราก็จะมาพูดถึงสรรพคุณนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือมีค่า SPF 54 บวก คือกันแดดตัวนี้สามารถหาซื้อได้ที่วัตสันหรือว่าสั่งตามแอปส้มอะไรแบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่าดูดีๆนะคะ อาจจะมีของปลอมอะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่าส่วนตัวแพรก็ซื้อมาที่วัตสันนะคะ คือไปตอนนั้นชิ้นต่อไป1 บาทเงี้ยก็กวาดมาเลย <laughs> 4 หลอด <laughs> ก่อนมาสี่หลอดหลังจากที่กันแดดเราเซ็ตตัวแล้ว อ่ะลืมบอกว่าอีกหนึ่งอย่างนะคะ กันได้ทั้งนี่ UVA และ UVB เลยนะคะ เราก็จะมาลงแป้งฝุ่นกันเลย เป็นคลิปแต่งหน้าหรือเปล่าเนี่ย ไม่หรอก อ๋อสำหรับใครที่อยากรู้นะคะ ว่าแพลใช้แป้งฝุ่นอะไรนะ ก็คอมเมนต์ได้เลยนะ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ย เนื้อบางเบา ราคาหลักสิบทุกคนไม่เกิน50 บาทใช้ได้นานมาก ใช้แล้วรับรองว่าทุกคนจะ love มาก love เหมือนแพลวมากๆ ตัวไหนดีก็บอกว่าดีนะคะ ตัวไหนไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีแต่ว่าส่วนมากอันที่แพลเอามารีวิวก็คือ แพลใช้เอง <laughs> ค่ะทุกคนก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับแพลก็อยากมาบอกต่อสิ่งดีๆกับทุกคนเนาะก็คือมีคนถามแพลเข้ามาเยอะไงว่าแบบพี่แพลแบบใช้กันแดดตัวนี้หน้าเป็นสิวผิวแพ้ง่ายอะไรแบบนี้ใช้ได้ไหมคะแพลก็มาแนะนำแล้วนะคะกันแดดศรีจันทร์ตัวนี้บอกเลยว่าดีมาก แล้วก็แพลใช้เองก็คือใช้เองจริงๆ แล้วก็อยากมาแนะนำให้กับหลายๆ คนได้ลองใช้นะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แพลด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากให้แพลทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย